สวัสดีครับพี่น้องที่
เป็นเป็นดินเอียด
รักนกเขานะครับตอนแรกว่าจะทำแค่ประมาณสองคลิปนะครับคุยกันไปกันมานะครับคุณพ่อเริ่มบอกสูตรเด็ดๆมาหลายสูตรมากนะครับตอนนี้นะครับจริงๆเราผมบอกแล้วว่าเซียนระดับนี้ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะกักไว้หรือเปล่าเนี่ยแหละประเด็นหนึ่ง <laughs> นะครับก็ต้องสวัสดีคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งครับคุณพ่อเริ่มนะครับในคลิปที่สาม เมื่อกี้นั่งคุยกันนะครับผมได้ความรู้นะก็เลยอยากจะได้ถ่ายทอดอีกก็คือเรื่องของของดิน นะครับดินนี่คุณพ่อ มีทั้งทำเองแล้วก็ผสม นะครับเอาดินที่ผสมก่อนพ่อดินที่ผสมคืออะไรนะพ่อนี่คือดิน
เอียดกับดินพ่นปวก
ดินอย่าดินเค็มนี่
ดินเข้มผสม
ผสมกับดินโพน
ห้าสิบห้าสิบเลย
อย่างละครึ่งเลย
ครับอย่างละครึ่ง
อันนี้คือสูตรแรก
สูตรแรกสูตรที่เฮ็ด
ทำไมพ่อไม่ให้ดินเอียดล้วนๆพ่อเพราะว่าอะไรครับ
ถ้ากินดินเอียดส่วนใหญ่ มันเข้มเกิน
ครับ
ขนสิหล่นแล้วนกกระเมียบบ่ขึ้นง่าย
อืมนกเมบเนี่ยหมายถึงว่า
นอกจากสิเป็นนกบ่เอียดที่สุดนกบ่เอียดอยู่แล้วจังค่อยสิทนกับดินเอียดได้สังเกตสังเกตเอานกมา
อืม ครับ
ถ้าเฮาเอานกโคก นกป่ามามันบ่นกสายดินเอียดเฮาเอียดมาให้กินนี่ขึ้นยาก
ครับ
คึกยาก
ครับ
สิขนหล่น นกสิบ่อยากยืน
อืม
เพราะมันกินเข้มเกิน
ครับแล้วก็ขึ้นช้าพูดง่ายๆทีนี้
ขึ้นซ่าหาวซ่าคึกซ่า
อืมพ่อก็เลยผสมคือสูตรของพ่อเองใช่ไหมครับ
ผสมให้มันจางลงผสมเป็นสูตร
ให้มันความเค็มนั้นให้มันเจือจางลง
แม่นครับ
ห้าสิบต่อห้าสิบเลยอัตราส่วน
อัตราส่วนห้าสิบห้าสิบไปเลย
นะครับ ดินโพนอย่างเดียวแล้วพ่อดินอย่างอื่นได้ไหม
ได้ แต่ว่าดินโพนนี่สิเป็นดินดีที่สุดเป็นดินเหลือง ถ้าดินเหลืองอยากให้ดีที่สุดให้เผาไฟก่อนอย่าให้ไหม้อย่าเผาไฟให้ไหม้จั่งค่อยเอามาผสม
อ๋อก่อนที่จะนำมาผสมกับดินเค็มนี่คือเผานิดนึง
ครับเผาไฟก่อนให้มันสุกให้มันเป็นดินสุกก่อน
ให้เป็นดินสุกคือไม่ต้องเผาให้ไหม้จนดำ
บ่อย่าเผาให้ไหม้จนดำ
พ่อเคยเห็นดินดำไหม
เห็นดินดำเขาเฮ็ดมาก็เห็น
เป็นไงสูตรของพ่อว่ามันยังไง
บ่ บ่เคยใส่ใส่อยู่แต่ว่าบ่หังว่าบ่นั่นใส่ประจำคือสูตรเจ้าของเฮ็ด
อ๋อพ่อก็เคยใช้อยู่เหมือนกัน
ใส่ดินที่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นห่อเป็นหยังมาขายดินดำๆน่ะ
ครับเป็นดินดำๆนะพ่อเนาะแต่ว่าพ่อสรุปได้ก็คือเป็นดินที่เราทำเองคือเผาอยู่แต่ว่าไม่ให้ไหม้
เผาแต่บ่ให้ไหม้แล้วก็มาตำผสม
ครับ ก็คือ ผสมแค่นี้สองอย่างแค่นี้เลยสูตรแรก
สองอย่างแค่นี้สูตรแรก
นะครับนี่นะครับพี่น้องครับอันนี้คือ
สูตรสองถ้าสิปรุง
เดี๋ยวนะครับขอสูตรแรกก่อนพ่อนี่ก็คือดินที่ อ่าคุณพ่อทำนะครับ ดินเค็มผสมกับดินจอมปลวกนะครับ ดินโพนเนี่ยเหรอพ่อเนาะ
ดินโพดดินจอมปลวกเหลืองดินปลวกใหญ่เท่านี้แหละ
อ่าดินโพน นะครับอ่าครับ ดินโพนแล้วก็ส่วนดินที่มาจากโพนนั้นก็คือเป็นดินที่เผาแต่ว่าไม่ให้ไหม้ครับพี่น้องครับเนี่ยมันจะออกเหลือง นะครับ เหลืองสวยมากนะครับ ความเค็มก็จะลดเจือจางลง
แม่น
นะครับ ก็คล้ายๆดินโปร่งนั่นแหละนะครับ ดินโปร่งสัตว์จริงๆนี่บางทีมันก็มีความเค็มนิดเดียวเอง ส่วนมากมันจะเป็นมันจะมันนะครับ มันจะมันนะครับ อ่า ถ้าเป็นดินโปร่งสัตว์ที่โปร่งสัตว์อ่าที่สัตว์อ่ากินจริงๆนะบนภูเขาเลือตามที่มันลงกินนะพ่อแต่นี้ก็คือสูตรแรกคือ ผสมจะดีที่สุดสำหรับสูตรพ่อ
ผสม ผมบ่เอาเอียดโดยตรงให้กิน
ครับ ทีนี้อ่าสูตรที่สองนี้ สมมติว่าคุณพ่อว่าไม่มีดินเอียดนะพ่อเนาะ พ่อก็ทำเองเหมือนกัน
ทำเองครับ
ทำจากดินโพลนเนี่ยเหมือนกัน
ดินจอมปลวกคือกัน
อ๋อดินจอมปลวกดินโพลนนี่
ครับ
ทำยังไงพ่อวิธีทำ
ตำใส่กะปิ
ตำใส่กะปิ
ตำผสมกะปิ
อ่าเผาเผามาหรือยังดินหรือว่ายังไม่เผา
ยังบ่ทันเผาตำตำสดๆเลยใส่กะปิแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าบ้านเฮานี่
อ๋อ
ประมาณบ่ต้องไปใส่หลาย บ่ต้องใส่ถึงกับเข้มเลยถึงว่ากับ
อ๋อ
นั่นน่ะผมเฮ็ดหลาย ถือว่า สามส่วน ดินสามส่วนกะปิส่วนหนึ่ง
อ๋อดินสามส่วนกะปิอีกหนึ่งส่วนน้ำปลาร้าเหรอพ่อ
กะปิส่วนหนึ่ง ครับ น้ำปลาร้านี่บ่จำกัดว่าต้องใส่หลายใส่จักสองสามช้อนนี่ก็พอแล้ว
อ๋อเอาสมมุติว่าดิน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 สาม กะปิหนึ่ง
ครับ
น้ำปลาร้าสักประมาณสองหรือหนึ่งก็ได้นะพ่อประมาณนี้
ใส่ใส่พอเป็นกินซื่อๆครับแค่นี้
อ่า อ๋อก็คือมีแค่นี้ส่วนผสมกะปิกับน้ำปลาร้า
ตำเข้ากันแล้วก็ไปคั่วบัดนี้
ตำเข้ากันก่อนให้ละเอียดเลยใช่ไหมพ่อ
อ่าตำให้ละเอียดเข้ากันเลย
อืมได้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 ตากแดดไหมไม่
บ่ตากครับคั่วเลย
คั่วเลยคั่วให้แห้งคาคากระทะเลย
คั่วคั่วให้แห้งเลย แม่นครับ
แล้วก็เก็บเลย
เก็บ
อืมแต่ว่าตอนนี้สูตรที่พ่อใช้อยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นสูตรที่หนึ่งใช่ไหมครับ
แม่นครับ
ดินเค็มผสมกับดินโพลนแค่นี้
อันนี้ง่ายๆเราบ่ต้องไปลงทุนอิหยังหลายนั่นนะบ่ต้องไปซื้อกะปงกะปิบ่ต้องไปเฮ็ดหยังบ่ต้อง
เออเพราะว่า เพราะว่าผมผมเห็นมันเป็นประโยชน์ก็คือถ้าเกิดบางคนอยากทำไม่คือไม่มีดินเค็มใช่ไหมพ่อใช้สูตรแรกไม่ได้ก็ใช้สูตรที่สอง
บ่ต้องไป แม่นกะปิ
นะครับในการทำก็สามารถไปทำได้แต่พ่อจะไม่เน้นอ่ะ
แต่แต่ห้ามใส่พริกป่นเป็นเด็ดขาด บางคนเขาสิใส่พริกป่นใส่พริกป่นบ่ได้
อ้าวทำไมพ่ออ่ะฟังเล่าเล่าให้ฟัง
นกสิสิเป็นสิน้ำตาออกเลย สิเป็นน้ำตาไหลเลยถ้าถ้าถูกพริกป่น
อ๋อ
อย่าใส่พริกป่นเป็นเด็ดขาด
ใส่
มีส่วนมีส่วนให้นกเป็นคล้ายๆเป็นสิวเป็นน้ำตา
พริกป่นเนี่ย
พริกป่น
แต่ว่าผมเห็นทางสูตรบางสูตรเขาก็ใส่พริกนี่พ่อเห็นว่าพ่อไม่แนะนำใช่ไหมครับ
พริก บ่แนะนำพริกป่นนี่บ่แนะนำเลย
ครับก็คือมันจะเข้าเหมือนเหมือนมันเข้าตาเราเนี่ยพ่อเนาะ
น่าจะเป็นลักษณะนั้นเพราะผมใส่ลองเบิ่งแล้วผมเลิกเลยบ่ผ่าน
เออสูตรนี้ไม่ผ่าน
บ่ผ่าน
โอ้โห
เพราะว่าต้องเฮ็ดต้องหาเบิ่งเฮ็ดเบิ่งอะนะว่านกเรามันสิคึกบ่มันสิเป็นจั่งใด
ครับผม
ถึงว่าบ่คึกสีสันมันสิเป็นจั่งใดขนมันสิเป็นจั่งใดต้องเบิ่งไปนำนั่นล่ะ
อ๋อ ครับสุขภาพนกพ่อดูยังไงสุขภาพนกเนี่ย
เบิ่งไปนำ
ที่ดีจะต้อง
เบิ่งขนเบิ่งสภาพการยืนการหยังนั่นแหละ
อืมขนก็งามๆใช่ไหมพ่อ
นกมัน ขนเงาขนงามนกบ่ซึม
อ่า
เบิ่งนกครับ
พ่อได้ออกแดดไหมดอกได้ไล่แดดได้
ผมบ่ได้สนใจกับแดดเลยผมบ่
โอ
บ่มีเป่าน้ำบ่มีออกแดดออกหยังผมก็ขังไว้จั่งซี้เลยผมก็เฮ็ดงาน
้ ก็ไว้ยังไงก็อยู่ตรงอย่างนั้นเลย
อยู่จั่งซั้นเลย
ไม่ได้ออกแดดอะไรเลย
บ่ครับผมบ่ออกแดด
นกก็คึกเหมือนเดิม
แต่ถ้าหากอยากดีก็บ่แม่นว่าบ่ออกแดดมันถ้านกขนอยากร่วงอยากหล่นแหน่ก็เรา เป่าน้ำพ่นน้ำแล้วก็ตากแดดอันนี้ขนสิขึ้นเร็วกว่า
อื
สิแข็งแรงกว่า
มครับ
แล้วสีสันนกสิงามกว่า
ครับ
แต่ว่าผมมันบ่ได้ ติดใจอยู่ปานนั้นน่ะนะมีตั้งแต่
ครับ
ธรรมชาติธรรมชาติมันเลย
แต่ผม อ่าสูตรของตาตุนอาศัยก็ไม่เคยเคยออกแดดเหมือนกันที่ผมทำคลิปมาคืออยู่กับท่านมาเนี่ย ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องแดด
บ่ผมบ่บ่ค่อยนั่น
นะครับก็อยู่ได้เหมือนกัน
อยู่ได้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 
ครับอยู่ได้เหมือนกันนะพี่น้องครับสูตรที่ผมเล่นมาแต่ก่อนก็ไม่ได้ออกแดดเหมือนคุณพ่อเริ่มนี่แหละนะครับลงไม่ได้ออกแดดแดดเลย
ครับ บ่ครับผมบ่ออก
พ่อได้ถ่ายพยาธิไหม
ผมบ่ถ่ายจักเทื่อ
นานเห็นไหมครับจะเป็นสูตรเดียวกันเลยครับผมถึงได้ถามจุดนี้ไง พ่อไม่เคยถ่ายพยาธินกเลย
บ่ครับบ่รู้จักว่าถ่ายแบบใดทำถ่ายพญานกผมบ่เคยถ่ายนกพญานก
เออตั้งแต่เลี้ยงมา
เลี้ยงมาจั่งซี้ล่ะจักปีแล้วแต่พ.ศ. สองพันยี่สิบ
ครับก็คือไม่เคยถ่ายเลย
บ่ครับผมบ่ถ่ายท้อง
นี่แหละครับผมบอกแล้วว่ามันจะคล้ายๆสูตรเดียวกันกับผมที่เรียนมากับตาตุนตาใสหนึ่งนกไม่ได้ออกแดดอยู่แล้วนะครับสองไม่เคยถ่ายพยาธินก
แต่ว่าอย่าให้ขาดดิน
นะครับ อะไรนะพ่อ
อย่าให้ขาดดินกินเนี่ย
อืม
บ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดกับของกับนกถ้ามีดิน นกก็สิบ่ค่อยเป็นสิว
ครับ
บ่ค่อยหน้าเปียกเพราะมันได้กินดินบ่รู้ว่ามันมันเกี่ยวอิหยังกับมัน
ครับ อืม
แต่ว่าเลี้ยงมาก็บ่รู้หรอกว่าแต่ว่าให้กินก็กินไป
ครับ แล้วหินล่ะพ่อ
เห็นก็
มีบ้าง
มีบ้างแม่นมี
ให้บ้างไม่ให้บ้าง
ให้บ้างบ่ให้แต่ส่วนบ่ให้ละหลายที่สุด
อืม แต่เป็นไม่ได้คือดินนี่ห้ามเลยห้ามขาดเลย
ครับ ต้องมีดิน
อืมนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับนี่กระปุกของคุณพ่อ ก็มีอยู่ข้างในอยู่ประมาณหกกระปุก
ผมมันคนไป
ครับ
ต่างจังหวัดดูก็เลยใส่หลายซื่อๆดอก
อ๋อครับ
บางเที่ยผมก็ไปอยู่กรุงเทพนำลูกแต่ละอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ต้องใส่น้ำใส่หยังกินไว้เลยเพราะบ่มีคนอยู่บ้านให้
ครับก็มีดินนะครับมีข้าวเปลือกอ่าก็คือพูดง่ายๆว่าอัดไว้ให้เต็มที่ไม่ให้ขาดนั่นเอง
อัดไว้ให้เต็มที่
นะครับผม
อันนี้ตอนอยู่หรอกเลยบ่ได้เอาออกซื่อๆ
ครับ
ก็ต้องใส่ไว้
น้ำ นะครับมีน้ำสองกระปุกเพื่อเดินทางแล้วว่าเนาะเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยเป็นอย่างนี้
ผมคนผมคนเดินทาง
นะครับแล้วก็มีดินมีข้าวใช่ไหมครับ
ผมไปเรื่อยๆมีอาหาร
แล้วก็เม็ดมิลเลตเหมือนกัน นะครับสูตรแต่ก่อนนี้ ไม่เห็นเขาใช้เม็ดมิลเลตนี่พ่อแต่ก่อนนี่เนาะ
เพราะแต่กี้มันบ่มีผมก็บ่ใส่คือกันผมจะขัดข้าว
ข้าวเปลือกอย่างเดียว
ขัดข้าวเปียกอย่างเดียว
เราไปเน้นที่ข้าวเปลือกใช่ไหมครับ
ครับเน้นข้าวเปียกแต่ว่าข้าวเปียกต้องขัดขัดคายออก
แนะนำเลยต้องขัดออก
แนะนำต้องขัดคายออก
เพราะว่าอะไรพ่อเพราะว่า
นกนี่มันกลืนยากถ้ามีคายมีหยังบางเทื่อมันก็ติดคอติดหยังมัน
อืม ครับ ครับ
มันมันบ่ค่อย มันบ่ลื่นง่ายๆเว้าง่ายๆต่อไป
เอ่อมันมันกลืนลงคอยาก
แม่น
นะครับบางทีเนาะบางทีนกมันหิวนี่เวเวคือเวลามันกินเยอะเนี่ยมันมันจะไปติดคอ
แม่นครับ
อ่าถึงกับเม็ดคอนี่เข้าไปในในในอ่าเหงือกเลยนะครับนี่มีนะครับ
มันกลืน กลืนบ่ลง แม่นแม่นครับแม่น
ช่วงหนึ่งที่ผมเคยทำก็คือผมได้ใช้ไม้จิ้มฟันนะพ่อ
อา
เพราะว่าเห็นมันสายหน้าอยู่นึกว่าเป็นอะไรข้าวเปลือกติดเหงือกบนเพดานมันนะ
สังเกตง่ายๆมันสิโก่งคอมันอยู่ตลอดเทิงซิดเทิงโก่งคอแสดงว่าเข้าติดแล้ว
นะครับ ครับไม่คอก็บนเพดานนี่แหละ
แม่นครับ
สองจุดนี่นะครับแต่ว่าที่ผมเห็นมาคือตรงเพดานนกนะครับข้าวเปลือกมันจะเข้าไปขัดคาอยู่ตรงนั้น
แล้วบัดนี้เน่า เน่าแล้วก็นกก็มีอาการซึม
อืม
บ่ขันบ่หยัง
ครับผม
ถ้าเราขัดให้ก็ดีไป
ครับอาการที่พ่อเคยโดนหนักที่สุดนกป่วยเป็นยังไงพ่ออาการที่หนักเลยแบบรักษาไม่หายมันต้องมีตายละที่พ่อเลี้ยงมานี่
มี
อาการหนักคือ
เป็นสิว รักษาบ่หายก็มี
ถ้าเป็นปุ๊บพ่อใช้อะไรทีนี้สูตรพ่อ
ตอนนี้บ่บ่บ่ได้ใส่อิหยังเลยมีแต่ปล่อย
เพราะว่ามันไม่ค่อยเป็น
มันบ่ค่อยเป็น แต่ว่าผมบ่ให้มันขาดดิน
อืม
ส่วนใหญ่นกผมนี่มีแต่ขาดน้ำกับขาดข้าว <laughs> มีแต่ตายไปเลย
อ๋อ
เป็นสิวนี่น้อยที่สุด
ครับ แต่ถ้าเป็นก็
ถ้าเป็นก็อย่างอย่างอย่างให้กินได้ยาก็คือ
มียาเลยพ่อ
ผมถิ้มยาเพนิซิลลินใส่น้ำไว้เลย
อ๋อยาเพนนิซิลลิน
เออบ่มีบ่มีเอาออกบ่บ่น้ำเหม็นน้ำหยังก็ช่างบ่ถิ้มใส่เลยแค่นั้น
ทุกวันก็ถ้าไม่ป่วยทิ้งไหมเอ่อทิ้งไว้ไหมพ่อหรือว่าช่วงนกป่วย
ได้ ก็ถิ้มแต่น้ำตอนที่มันเป็นสิวเป็นหยังแหละตอนมันป่วยนั่นล่ะ
อ๋อยาเพนนิซิลลิน
ถิ้มใส่น้ำไปโลด
หนึ่งเม็ดเลย
เม็ดเลย
จนให้มันละลายจนน้ำแห้งแล้วก็เติมใหม่แค่นั้นเอง
ให้มันละลายอยู่หั้นล่ะแล้วมันก็เติมไปเรื่อยๆให้มันกินไปเรื่อยๆอยู่ซั้นล่ะ
อืมครับก็ต้องบางทีมันหนักเกินเราก็ต้องใช้ยาปฏิชีวนะนะพ่อเนาะ
แม่น
ไม่งั้นมันก็นกก็จะอย่างนี้แหละนะครับผม
แต่ว่าส่วนใหญ่ผมบ่ค่อยได้เฮ็ดบ่ค่อยมีบ่ค่อยเป็น
นกไม่ค่อยเป็นสิว
ครับนกต่อผมบ่ค่อยเป็นสิว
ครับ
ถ้ามันเป็นน้อยผมก็บีบออกเอาคันมันนั่นคันมันหน้ามันบ่เปียกบ่หยังมันเป็นเห็นโผล่ขึ้นมาก็บีบออกเอา
บีบเลยนะครับบีบสิวออก
บีบออกเอาบ่ง บ่งออกเลย
ครับผมอันนี้ถ้าเกิดเราดูเบื้องต้นนะพ่อเนาะมันถ้าเรารักษาได้เบื้องต้นมันจะ
หาย
มันจะหายแต่ถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ย เรียบร้อยรักษาไม่หายนะครับยากมากพ่อก็เคยโดนมาแล้วเนาะอย่างนี้เนาะทุกคนโดนนะครับผมต้องเป็นสิวนี่ทุกคนต้องโดน
ลำบาก นี่ นี่ นี่แต่ว่ามันก็บ่ค่อยเป็นมันบ่ค่อยได้เป็น
ครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเป็นสำหรับคนที่รู้แล้วว่าต้องใช้วิธีนี้นกมันจะไม่เป็นสิวอย่างเงี้ยนะครับของผมก็ไม่เคยเป็น
แต่ว่าอย่าให้ขาดดินถ้าขาดดินนี่มีโอกาส
อื
ขาดน้ำขาดเหงื่อขาดหยังนี่นกสิเป็นสิวเร็วที่สุด
ม ครับ
คือขาดอาหาร
ครับผมเอาละพี่น้องครับโอ้โหคลิปนี้ก็เนี่ยครับมันมันติดพันครับเขาเรียกว่าลูกติดพันอย่างน้อยก็ได้สูตรดินนะพ่อเนาะสำหรับคนที่มีดินเค็มอยู่แล้วก็ ไปทำได้สูตรที่หนึ่งก็คือผสมกับดินโพลนหรือดินปลวกห้าสิบต่อห้าสิบนะครับสูตรที่สองก็คือไม่มีดินเค็มก็สามารถเอาดินปลวกนะผสมกับน้ำปลาร้าผสมกับกะปินะครับอย่างเช่นดินสามนะครับกะปิหนึ่งน้ำปลาร้าสักสอง นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรแล้วกันในการทำดินนะครับ ผมเอาละครับผมในคลิปที่สามครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ครั้งหน้านะพ่อจะมารบกวนใหม่นี่แหละอีกสักประมาณสักสักหน่อยนั่นแหละจะมารบกวนอีกถ้าเกิด
เดี๋ยวให้ให้น้องมันคึกก่อนเดี๋ยวต่อได้ก่อนจั่งค่อยมาเบิ่งเดี๋ยวสิต่อไว้เบิ่ง
ครับ ครับ หรือบางครั้งก็อาจจะไปร่วมต่อนกร่วมกันนะพ่อเนาะกิน <laughs> กินข้าวป่าร่วมกันเนาะกับพ่อคำพันธ์ นะครับ ผมเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากอ่ากดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระ มาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่นะก็อย่าลืมนะครับ ผมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้ทราบข้อมูลก่อนใครครับสำหรับผมกับคุณพ่อเริ่มขอบคุณมากครับคุณพ่อเริ่มครับขอบคุณครับสวัสดีครับ